สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย เสนอ
เหตุการณ์หลายอย่างที่เห็นอยู่นี้คงเป็นภาพที่หลายคนชินตา ไม่ว่าจะตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือเหตุการณ์รอบๆตัว แต่เราเคยสงสัยกันหรือไม่ว่าทำไมเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก และเราเคยสงสัยกันหรือไม่ว่าสังคมไทยให้ความสนใจในเรื่องความปลอดภัยสำหรับเด็กกันมากน้อยแค่ไหน
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าในแต่ละปีนั้นนะคะมีเด็กไทยอายุระหว่าง หนึ่งถึงสิบสี่ ปีต้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือได้รับบาดเจ็บมากกว่า สามพัน คนค่ะซึ่งในจำนวนนี้เป็นการเสียชีวิตมากกว่าโรคปอดอักเสบท้องร่วงหรือโรคติดเชื้อที่ป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนนะคะซึ่งนั่นก็หมายถึงปัญหาของการเกิดอุบัติเหตุในเด็กที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงยิ่งกว่าโรคร้ายใดๆนอกจากนี้ในเด็กบางรายนะคะที่ไม่ได้เสียชีวิตก็อาจจะบาดเจ็บหรือพิการเป็นภาระให้กับครอบครัวต่อไปนะคะแต่ปัญหานี้ก็เป็นความสูญเสียที่ป้องกันได้ถ้าหากผู้ใหญ่อย่างเราให้ความใส่ใจค่ะ
โดยทั่วไปในเด็กเล็ก อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมักสัมพันธ์กับพัฒนาการในแต่ละช่วงวัย การเจริญเติบโตและพัฒนาทักษะของกล้ามเนื้อ การคลืบ การคลาน การเล่น การวิ่ง ที่เราคิดว่าเป็นความซุกซนตามวัยของเด็กนั้น เป็นเหตุของอันตรายอันดับแรก เช่น ตกจากที่สูง ตกบันได อีกทั้งพัฒนาการด้านการเรียนรู้ ทำให้เด็กอยากรู้อยากเห็น และทำให้ได้รับอันตรายจากสิ่งที่ตนกระทำ ซึ่งล้วนเป็นอันตรายที่เกิดจากภาวะของเด็กเอง
เด็กที่เพิ่งเริ่มคว่ำได้หงายได้เนี่ยนะฮะ ก็จะมีการตกเตียง คุณแม่คุณพ่ออาจจะวางไว้บนเตียง หรือว่าเก้าอี้โซฟา ซึ่งเดิมก่อนหกเดือนเขาไม่เคยตกคว่ำเนี่ยก็มาตกคว่ำนะฮะพอเก้าเดือนเขาเริ่มเกาะนะฮะเริ่มเกาะเริ่มดึงนะฮะแล้วก็โยนตัวขึ้นมานะก็จะมีเรื่องของพลัดตกหกล้มนะฮะพออายุขวบหนึ่ง นะขึ้นไปก็จะมีเรื่องการปีนป่ายตกบันได
ปัญหาเช่นนี้จึงต้องการพ่อแม่หรือผู้ดูแลเด็กที่เข้าใจพัฒนาการของเด็กและลักษณะของเด็กในแต่ละวัย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์อันอาจจะเป็นอันตรายต่อเด็ก แต่ก็มีหลายครั้งที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด จะด้วยความไม่รู้ด้วยความประมาทหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายก็นำมาซึ่งความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ข้อมูลจากโครงการวิจัยเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยเด็ก หน่วยเวชศาสตร์ฉุกเฉิน ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี โดยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หรือสกว.ศึกษาวิจัยพบว่า เด็กไทยอายุระหว่าง ศูนย์ถึงสิบสี่ ปี เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุสูงขึ้น นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมา โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พบว่าเด็กไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุคิดเป็นร้อยละ สามสิบห้า ของการตายทั้งหมด ซึ่งการจมน้ำเป็นสาเหตุนำ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดแปด ของการตายจากอุบัติเหตุทั้งหมด อันดับสองคือการตายจากการจราจร คิดเป็นร้อยละ สามสิบสอง ส่วนสาเหตุอื่นๆก็คือการตกจากที่สูง สารพิษ สิ่งแปลกปลอมอุดตัน น้ำร้อนลวก สิ่งของหล่นทับหรือกระแทก ถูกทำร้ายและอื่นๆการว่ายน้ำของเด็กทารกในลักษณะนี้เป็นทักษะอย่างหนึ่งที่พ่อแม่หลายคนกำลังนิยมให้ลูกของตัวเองฝึก แม้จะยังไม่มีรายงานที่ชัดเจนว่าเคยนำไปสู่อุบัติเหตุที่รุนแรงใดๆ แต่หากพ่อแม่บางคนเข้าใจผิด คิดว่าเด็กทารกสามารถว่ายน้ำได้ แล้วนำลูกของตนไปฝึก โดยไม่มีผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างใกล้ชิด ก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เช่นกัน แต่หากเป็นเด็กเล็กอายุ หก เดือนถึง สาม ปีการจมน้ำที่มักทำให้เสียชีวิต จะเกิดจากการที่พ่อแม่เผลอเรอชั่วขณะ และไปทำธุระซึ่งไม่คิดว่าที่บ้านและรอบบ้านของตนจะมีอันตราย ส่วนเด็กอายุระหว่าง สองถึงสิบสี่ ปีพบว่ามักเสียชีวิตในแหล่งน้ำใกล้บ้าน และเด็กที่อายุระหว่าง ห้าถึงสิบสี่ ปี มักเสียชีวิตจากการเล่นน้ำและว่ายน้ำกับเพื่อน
จมน้ำเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับพัฒนาการการเคลื่อนไหวของเด็กและสิ่งสิ่งรอบตัวเด็ก ส่วนการจราจรนั้นไปเกี่ยวข้องกับการเดินทาง ร้อยละสามสิบแปดของเด็กที่จมน้ำในกรุงเทพมหานครแล้วเสียชีวิตเนี่ยเกิดในเด็กอายุน้อยกว่าสองปีนะฮะแล้วก็ พ่อแม่ก็เฝ้าดูอยู่ตลอดเวลานะพ่อแม่ก็ มีความรู้ว่าเด็กมีความเสี่ยงนะต่อการจมน้ำ รอบตัวเขาแต่ก็เผลอไปชั่วขณะอีกพวกหนึ่งร้อยละสี่สิบเจ็ดเนี่ยเจอในเด็กอายุ สามปีถึงเก้าปีพวกนี้ก็คือพ่อแม่มีความไว้วางใจสิ่งแวดล้อมรอบบ้านนะอนุญาตให้เด็กเคลื่อนไหวไปใกล้สิ่งแวดล้อมนั้นได้โดยคิดว่าเด็กจะหลีกเลี่ยงภัยนั้นได้เอง
การป้องกันเด็กไม่ให้ตกน้ำจึงเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเด็กเล็กและเด็กวัยเรียน ในบ้านจะต้องกำจัดแหล่งน้ำที่ไม่มีประโยชน์ และจัดพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กวิ่งเล่น ส่วนเด็กโตชุมชนต้องร่วมมือกันสำรวจแหล่งน้ำในชุมชน และทำรั้วกั้นทางเดินให้เรียบร้อย เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยสำหรับเด็กเช่นกัน
ถึงแม้ว่าอุบัติเหตุจากการจมน้ำนะคะจะเป็นสาเหตุนำที่ทำให้เด็กไทยเสียชีวิตมากที่สุดและอุบัติเหตุจากการจราจรเป็นสาเหตุอันดับสองแต่ก็คาดกันว่าความรุนแรงของปัญหาการจราจรมีแนวโน้มที่จะเพิ่มปริมาณและความรุนแรงมากขึ้นในอนาคตเนื่องจากการพัฒนาทางด้านการคมนาคมขนส่งค่ะ
เช้าวันนี้หลายครอบครัวอาศัยรถจักรยานยนต์เป็นพาหนะสำคัญในการพาลูกหลานของตนไปยังโรงเรียนและที่ต่างๆ แต่เนื่องจากผู้ขับขี่ส่วนมากไม่ค่อยจัดหาหมวกกันน็อกให้เด็กใส่ ทำให้เมื่อเกิดอุบัติเหตุเด็กจึงได้รับอันตรายมากกว่าผู้ใหญ่ ส่วนอีกหลายครอบครัวก็ไว้วางใจให้เด็กอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ปี ขับขี่จักรยานยนต์ได้เอง แต่เนื่องจากประสบการณ์ในการขับขี่น้อย การตัดสินใจแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจึงไม่สมบูรณ์เหมือนผู้ใหญ่เด็กเหล่านี้จึงมีความเสี่ยงสูงต่อการเสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุการจราจร นี่คือสาเหตุหลักที่มักทำให้เด็กไทยเสียชีวิตจากการจราจร โดยตัวเลขผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจักรยานยนต์ในช่วงสงกรานต์ โดยกรมการขนส่งทางบกพบว่าร้อยละ ยี่สิบห้า ของผู้เสียชีวิตเป็นเด็กอายุน้อยกว่า สิบห้า ปี นั่นหมายถึงรถจักรยานยนต์เป็นสิ่งที่คุกคามต่อสุขภาพเด็กเป็นอย่างมาก แต่เป็นปัญหาที่ถูกละเลยทั้งจากสังคมชุมชนและครอบครัว
การจราจรเนี่ยก็เป็นเหตุให้เด็กต้องเสียชีวิตประมาณปีละ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย รายนะถือว่าเป็นอันดับที่สองของโลกชนิดต่างๆเลยรองจากการจมน้ำเท่านั้นเองนะแต่สำคัญตรงที่ว่านอกจากตายแล้วเนี่ยยังมีปริมาณการบาดเจ็บและความพิการอีกจำนวนมากด้วยนะแล้วก็มากกว่าจมน้ำด้วยนะอันที่สองก็คือ จมน้ำเหมือนกับเป็นปัญหาดั้งเดิมซึ่งยังไม่ได้รับการแก้ไข นะแต่จราจรเหมือนกับเป็นปัญหาที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น ดังนั้นในอนาคตเราจะเห็นได้ชัดว่าเมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย จมน้ำจะลดลงนะและการจราจรจะเพิ่มมากขึ้นหากไม่มีมาตรการที่ดี
นอกจากปัญหาอุบัติเหตุซึ่งเป็นภัยใกล้ตัวแล้ว มาตรฐานสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ซึ่งถึงแม้จะไม่ทำให้เกิดปัญหารุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต แต่ก็อาจทำให้เด็กได้รับบาดเจ็บโดยไม่จำเป็น และบางครั้งอาจมีผลกระทบต่อพัฒนาการของเด็กได้ เบาะนั่งเด็กเล็กที่ติดกับรถจักรยานแบบนี้มีให้เห็นกันแทบทุกบ้าน การบาดเจ็บจากขาเข้าซี่ล้อของรถจักรยาน จึงเป็นปัญหาที่พบเห็นเป็นประจำเช่นกัน ซึ่งจากการศึกษาพบว่าแต่ละปีมีเด็กประมาณ สี่หมื่น รายที่บาดเจ็บจากขาเข้าซี่ล้อ หรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบสาม ของเด็กที่บาดเจ็บจากจักรยาน ส่วนที่เหลือเป็นการบาดเจ็บที่ศีรษะ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการตายในเด็กบนรถจักรยาน อุบัติเหตุจากการโดยสารรถจักรยานจึงสามารถป้องกันได้โดยการใช้หมวกนิรภัยสำหรับเด็กเล็ก และการใช้ที่นั่งพิเศษสำหรับเด็ก ซึ่งมีระบบยึดเหนี่ยวเด็กติดไว้กับตัวรถ รถหัดเดินสำหรับเด็กเล็กแบบนี้เป็นเครื่องเล่นอีกชนิดหนึ่งที่ใช้กันเป็นส่วนมาก ซึ่งจากการศึกษาพบว่ารถหัดเดินทำให้พัฒนาการของเด็กช้าลง และทำให้บาดเจ็บมากขึ้น เช่นการบาดเจ็บจากน้ำร้อนลวก การพลัดตกน้ำ หรือกระแทกสิ่งต่างๆ ในต่างประเทศการวางจำหน่ายจะต้องระบุคำเตือนอันตรายแก่ผู้ซื้อเสมอ แต่ในประเทศไทยยังไม่มีมาตรการใดๆที่ชัดเจน นอกจากนั้นการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่รุนแรง โดยส่วนใหญ่เกิดจากการหลุดลอยออกจากที่นั่ง และกระแทกกับส่วนประกอบอื่นในรถ การลดการตายจากการหลุดลอยออกนอกรถทำได้โดยการใช้เข็มขัดนิรภัยสำหรับเด็ก และจัดที่นั่งพิเศษสำหรับเด็กอย่างถูกต้อง ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงต่อการตายในเด็กทารกได้ถึงร้อยละหกสิบเก้า
นอกจากมาตรฐานสินค้าที่ปลอดภัยสำหรับเด็กเป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงแล้วนะคะ ยังมีสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่เรามักจะพบว่าเด็กประสบอุบัติเหตุเป็นประจำ นั่นก็คือที่สนามเด็กเล่นค่ะ
จากการศึกษาของศูนย์วิจัยเพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยเด็กและป้องกันการบาดเจ็บในเด็กพบว่าในบรรดาการบาดเจ็บที่เกิดจากของเล่นนั้น อุปกรณ์ในสนามเด็กเล่นเป็นสาเหตุให้เด็กบาดเจ็บถึงร้อยละห้าสิบ เนื่องจากเครื่องเล่นส่วนใหญ่มักไม่มีเสถียรภาพ ล้มคว่ำง่าย ไม่ได้ทำการยึดติดฐานไว้ให้แน่น พื้นสนามแข็งเกินไป เด็กเล่นผิดวิธี และไม่มีผู้ดูแลขณะเด็กเล่น ที่โรงเรียนวัดอินแห่งนี้เดิมเคยเกิดเหตุการณ์เครื่องเล่นสำหรับปีนป่ายที่เรียกว่าลูกโลกล้มทับเด็กเสียชีวิต ปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวได้สร้างสนามเด็กเล่นที่ปลอดภัยตามข้อกำหนดมาตรฐานของสนามเด็กเล่น ซึ่งเป็นมาตรการหนึ่งที่เริ่มมีการเสนอข้อกำหนดขึ้นมาเพื่อช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น โดยสนามเด็กเล่นที่ปลอดภัยควรให้ผู้รู้ผู้ผลิตเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียด มีการบำรุงรักษาอยู่เสมอ ผู้เฝ้าดูแลจะต้องเข้าใจธรรมชาติการเล่นของเด็กรู้วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น และมีสัดส่วนที่เหมาะสมในการดูแลเด็ก
ในในขั้นแรกของการวิจัยเนี่ยจะถือเป็นการ จัดทำข้อกำหนด มาตรฐานเบื้องต้นนะครับก็คือว่าจริงๆเนี่ยข้อกำหนดดังกล่าวเนี่ยเป็นข้อ เป็นรายละเอียดที่จะสามารถบ่งบอกได้ว่า เมื่อคุณจะจัดทำสนามเด็กเล่น ขึ้นมาเนี่ยคุณต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับแต่ที่เรายังไม่ขึ้นถึงมาตรฐานเนี่ยเนื่องจากว่าเราจะต้องใช้เวลาในการที่จะต้อง ประเมินผลหลังจากที่เราได้ทำสนามเด็กเล่นตัวอย่างไปแล้วหรือแม้กระทั่งว่าได้มีการขยายผลไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยว่า มีรายละเอียดอะไรบ้างที่เราต้องนำมาปรับปรุงนะครับแต่ข้อกำหนดดังกล่าวนี่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยนะครับว่า ทุกคนจะได้ตระหนักถึงความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นในสนามเด็กเล่น
จากข้อมูลงานวิจัยและปัญหาที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะทำให้เกิดเครือข่ายเด็กไทยปลอดภัยค่ะซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐและหน่วยงานภาคเอกชนต่างๆที่ต่างหวังให้ลดการเกิดอุบัติเหตุในเด็กนะคะโดยหัวใจสำคัญก็คือการสร้างสิ่งแวดล้อมรอบตัวเด็กให้มีความปลอดภัยค่ะ
โรงเรียนเสริมสร้างความปลอดภัย จึงเป็นอีกโครงการหนึ่งซึ่งเน้นการใช้เครื่องมือป้องกันอันตราย การสร้างพฤติกรรมที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก การให้ความรู้และเตรียมการช่วยเหลือเมื่อเกิดบาดเจ็บ บนพื้นฐานทรัพยากรและงบประมาณของโรงเรียนเอง สื่อการเรียนการสอนที่เห็นอยู่นี้ คือส่วนหนึ่งของข้อมูลที่จะนำไปใช้เผยแพร่ในโรงเรียน โดยเนื้อหาส่วนใหญ่เน้นแนวทางการลดอุบัติเหตุจากการจราจร เนื่องจากเป็นปัญหาสำคัญที่สุดที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในเด็กวัยเรียน
โรงเรียนประชานิเวศแห่งนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดภัยกับเครือข่ายเด็กไทยปลอดภัยค่ะเนื่องจากเล็งเห็นว่าการลดอุบัติเหตุในเด็กนั้นนะคะมีส่วนสำคัญพอๆกับการให้การศึกษาและเมื่อพ่อแม่ฝากเด็กไว้กับทางโรงเรียนแล้วโรงเรียนจะมีหน้าที่ดูแลเด็กให้ดีที่สุดเช่นกันค่ะ